ในปีใหม่เนี้ยที่กำลังจะถึงเนี้ยนะคะ อยากให้ทุกคนให้ของขวัญตัวเอง ซึ่งของขวัญชิ้นเนี้ยจะเป็นของขวัญที่ไม่ต้องใช้เงิน มันจะเป็นของขวัญที่แบบ มันไม่ต้องลงทุนลงแรงแล้วกัน แต่มันใช้ลง มันต้องลงพลังใจนะ ของขวัญชิ้นเนี้ยอยากจะให้ทุกคนลองอ่อนโยนกับตัวเองให้มากขึ้น ให้ลองฝึกอ่อนโยนกับตัวเองให้เป็น เพราะว่า เอิ่ม บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเก่งขึ้นในปีหน้า เราไม่จำเป็นต้องแข็งแรงขึ้น คือแบบบังคับตัวเอง force ตัวเองให้แบบต้องเก่งแกร่งขึ้นเนาะ หรือบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องแบบประสบความสำเร็จเป็นชิ้นใหญ่เลยก็ได้ในปีหน้า แต่ในปีหน้าบางครั้งเราอาจจะแค่ รู้สึกว่าบางช่วงชีวิตของเราอะ เราแค่ต้องประคองตัวเองไปให้ได้อะ ในช่วงเวลาที่มันอาจจะยากลำบากเนาะ แค่นั้นคือพอละ คือการที่เราพยายามประคับประคองตัวเองไปด้วย ด้วย ด้วยจังหวะที่มันอ่อนโยนเนาะ บางครั้งการพัก การแค่พักอะ หยุดพักอะ มันไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอเนาะ เช่นเดียวกัน การร้องขอความช่วยเหลือในบางครั้ง ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวหรือทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีความสามารถเนาะ บางครั้งเราแค่อาจจะต้อง slow down อะ แล้วก็หาจังหวะของตัวเองให้เจอ คือเรายังไปต่อแต่ไปในจังหวะของเรา จังหวะของเราแปลว่าอะไร คนบางคนเกิดมาเพื่อวิ่งแค่ จ็อกกิ้ง คนบางคนเกิดมาเหมือนเพื่อวิ่ง half mini marathon หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนเกิดมาเพื่อวิ่ง trail แต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมี pace เป็นของตัวเองเนาะ เราต้องหาจังหวะชีวิตของตัวเองให้เจอว่าเราเป็นคน จังหวะแบบไหน แล้วเราต้องประคับประคองตัวเองไปอะด้วยจังหวะที่มันเป็นจังหวะของเราเอง เพราะฉะนั้นในปีหน้าบางทีเราอาจจะไม่ต้องประสบความสำเร็จอะไร ชิ้นใหญ่เลยก็ได้ เราหาจังหวะของตัวเองให้เจอ เพื่อที่เราก็จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ใจร้ายกับตัวเอง ไม่บังคับตัวเองมากเกินไปเนาะ เราให้ตัวเองค่อยๆอ่อนโยนกับตัวเองอะ ให้ตัวเองได้ค่อยๆไปในจังหวะของตัวเอง หยุดพักบ้างหากจำเป็น ร้องขอความช่วยเหลือบ้างหากต้องการ แค่นั้นเอง มันก็บางครั้งเวลาที่เรารู้สึกไม่มั่นคงอะ มันเป็นเพียง เพียงแค่สัญญาณว่าหัวใจเราอะ มันทำงานหนักเกินไปละ ช่วงเนี้ยมันทำงานหนักเกินไปแล้ว มันอาจจะต้องการแค่พักผ่อนและการดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อยากให้ทุกคนอะลองให้ของขวัญกับตัวเอง คือการอ่อนโยนกับตัวเองให้เป็น ใจดีกับตัวเองให้เป็นก็พอละค่ะ